สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผมแฟนคลับแฟนช่องนะครับผม FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิวพารวยนะครับผมวันนี้ก็ได้เดินทางมาที่บ้านคุณยายสายนะครับผมนะจะมาตามแนวทาง พระธุดงค์นะครับผมจะมาสอบถามคุณยายว่าได้มาหรือยังนะครับผม2ตัวเนาะ FC ก็ขอกันมาหลายท่านนะครับผม2ตัวของเลขพระธุดงค์นะครับผมวันนี้ ทางแอดมินเนี่ยก็ได้เดินทางมาตามให้แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผม FC ที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์มีความหมายนะครับผมสำหรับแอดมินเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายสายนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผมผลจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ เลขพระธุดงค์2ตัวนะครับผมวันนี้ ก็ FC ที่เข้ามาใหม่ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านคุณยายนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณยายกันเลยนะครับผม แนวทางล่าสุดนะครับผมอันนี้เป็นแนวทางล่าสุดนะครับผมที่ได้มาตามให้คุณยายนะครับ ครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านคุณยายสายนะครับผมเพื่อจะมาตามแนวทางของเลขอาจารย์นะครับผมหรือว่าเลขพระธุดงค์นั่นเองนะครับก็มีความฝันของคุณยายด้วยนะครับผมเสริมไปเนาะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแอดมินก็ได้ถาม ก็ได้ให้คุณยายเนี่ยเอาเลข761นะครับผมเป็นเลขของอาจารย์เนี่ยไปนอนเสี่ยงดูนะครับผมปรากฏว่าคุณยายฝันดีแล้วนะครับคุณยายก็เลย คุณยายเอ็นทางช่องนี้ก็เลยมาหาคุณยายด่วนเลยว่าคุณยายเนี่ยจะมีแนวทางเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมเนาะแนวทางนะครับ
อ่า
ตั้งแต่ต่องวดนี้คุณยายก็ได้5มา544ใช่ไหมครับยาย
เออ
544นี่เป็นเลขยายฝันว่าได้ทำอะไรนะครับ544
544ฝันว่าหาบข้าวไปสี
อ๋อครับ
หาบข้าวไปสีที่โรงสีแล้วก็ เช้าดูข้าวสารน่ะมันแดงจ่อย
ครับ
ก็สีขาวทำไมข้าวสารไปอ่านมันแดง
ครับ
ก็นั่งบุญยังก็ฝันสันสันท่านี้แล้ว
อ๋อครับ
อ่า
ไปสีเขาเป็นสีแดง
อ่า เอาเป็นสีแดงก็เลยเอาไปนอนทับ
ครับ
ไปนอนทับ บุญไว้
อ๋ออัน
เลยฝันว่าได้กินส้มโอ
อ๋อล่าสุดนี่ยายฝันว่าได้กินส้มโอ
ได้กินส้มโอกินไอ้กุ้งน่ะมันสีแดงสีชมพู
ครับ
หวานด้วย
กุ้ง กุ้งส้มโอนี่ยาย
กุ้งส้มโอ
ครับ
ฝันเมื่อคืน
ฝันว่าได้กินส้มโอเนี่ย
ยายกินส้มโอก็เอาเลขอันนี้ไปทับ
อ๋อยายเอาเลขอัน761นี่ไปทับ
761เนี่ยไปนอนทับมันฝันว่าอะไรกินส้มโอ
อ๋อ
มันจะออกนั่นละวะอันนี้แหละ
ครับ อืมอันงวดก่อนที่ยายบอกว่า761นี่ยายจะเอาอัน761นี่ไปนอนทับเนาะ
เอา761นี่ไปนอนทับ
ครับ
ก็เลยฝันอะไรกินส้มโอ
ยายฝันวันไหนยาย
ฝันเมื่อคืนก่อนนี่ไม่ใช่เมื่อคืนหรอก
อ๋อ
คืนก่อน
เมื่อคืนก่อน
ฝันเมื่อคืนก่อน
อืมส้มโอส้มโอลูกใหญ่ไหมยาย
ส้มโอลูกใหญ่
อืมกินหมดหน่วยเลยเนี่ย
กินมดซีกหนึ่ง
กินซีกหนึ่งอืม
กินง่ายมดทั้งหน่วยก็กินเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่แค่นี้ยาย
ลูกใหญ่
ครับ
องค์ที่ชมพูก็เลยว่าตีว่าโอ้เลขจะออกอันนี้แหละว่างี้
กุ้งมันแดงนี่ยาย
กุ้งมันแดง
แดงอืม
ส้มโอก็ซุกหน่วยแดงหนูด้วยส้มโอ
แดง สมโอซุกหน่วยแดงโรนี่นี่ยาย
ก็ฝันสันๆอย่างนี้แหละ
อ๋อ ครับ
ไอ้ฝันมาหาข่าวไปสี
ครับ หากครับ
แล้วก็ไปสีกันไหนหรอกเนี่ยลงสีน่ะไม่รู้ดอกก็ว่าจะหาข่าวไปสี
ครับ
เลยสีมัน544
ครับ
แล้วเอาอันนี้ไปนอนสับฝันน่ะกินส้มโออีก
ครับอืมเอาเลขอาจารย์นี่เนาะ 761
เอาเรียกอาจารย์นี่แหละ761นี่แหละ
ครับ
นอนทับ
อืมครับ แต่ว่าเลขสองตัวของยายก็อาจารย์ยังไม่บอกเลยเนาะ
อาจารย์ยังไม่บอกไม่รู้ดอกยังไม่รู้เลยสองตัวนะ
อืมครับแต่ไม่แน่แกอาจจะให้แค่ตัวเดียวนี่ก็ได้เด้อเนาะยาย
บางทีก็ท่านจะหายเท่านี้แล้ววะท่านไม่เห็นบอกอีกเนี่ย
ครับ
ท่านก็ยังไม่ได้ค่อยมานะ
อืม ครับแต่ FC ก็ถามกันมาหลายคนที่ว่าอยากได้เลขสองตัวแต่ว่าแกท่านก็ยังไม่บอกเนาะ
อันนี้สองตัวก็มันยังไม่รู้นะ
อืมครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้บอกมาก็คือจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเนาะยายเนาะ
ของท่านไม่บอกก็คงกินอันนี้แหละอันทายมันเอาอันทายมันปะ
ครับ เขาไม่บอกแล้วว่าดีเนาะเลขมันจะได้น้อยๆจะได้ไม่หลายเนาะ
761นี่เอาไปเอาถ่ายมัน61ไป
ครับ ตัดได้หน่อยยายเนาะ
ตัดเอาไป
อืมตัดเจ็ด
61 91 69ไอ้ไป
ครับ
เอาไปอย่างนั้น
อืมครับ
ก็ชอบอยู่ดิ69
อืมครับ แต่ว่า ยายก็ไม่เคยฝันสักทีนี่
ไม่เคยฝันหรอกก็เพิ่งจะมาฝันนี่แหละ ไอ้หาบข้าวไปสีก็ไม่เคยจักสีจักก็ลุงสีอยู่กันไหนก็ไปหาบข้าวไปสี
ครับ
เออ
อืมเขาก็สีเซ็ตก็เป็นสีแดงนี่ยาย
ไอ้ข้าวก็สีเซ็ตมันเป็นไอ้ข้าวมันเป็นสีแดงมันเห็น ขาวให้
อืม
หาบกระเชื่อด้วย
ครับ แล้วก็ กบอันส้มนี่ก็กุ้งอันเนื้อส้มเนี่ยมันเป็นสีแดงนี่ยาย
สีแดงสีชมพู สีแดงชมพู
อืมครับ
ปุ่ง
เออมีแต่
งามไว้
มีแต่แดงๆมีแต่เรื่องดีแล้วว่ายาย
มีแต่เรื่องดีแหละ
อืมครับ
มันก็ออกสองอันนี่แหละ
ครับ
เออ
อืมยายตื่นมายายก็เลยว่าโอ้เลขจะออกแล้วว่าตัวนี้เนาะ
เลขที่ออกมาตอนนี้เลยกันว่าฝันว่ากินส้มโอโอมันก็ออกเนาะ
ครับ อืม
คืองวดออก79ตั้งก็ฝันว่า ไปเลขไอ้หมากัด
ครับ
หมากัดก็ หมาจอกตัวใหญ่กัด
ครับ
มันก็กัดไม่ได้ดอกเองก็เอามือ อย่างนี้
ครับ
มันก็ออก79
อืมครับ
คราวนี้ก็ค่ำลงวันหลังอีกก็ฝันว่าหลักอวนมันก็ออกเดี๋ยวนี้เองออก 79นี่
ครับ ครับ
ฝันอย่างนั้นเองเคยจะฝันสั้นๆทะเลออก
อืม ครับ
มีฝันยาวหรอก
อืมก็ฝันมีแต่เรื่องได้นี่ยาย
มีจะเรื่องได้
อืมครับ
ฝันว่ามาจกมันจะมากัด
ครับ
มันว่าออก79
ครับอืม แล้ว
วันนี้ก็ฝันว่าหาบข้าวไปสิ
ครับ
เอง
ยายเอา761ไปเสี่ยงฝันว่าได้กินส้มโอ
เออเอา 761ไปเสี่ยงฝันว่าได้กินส้มโอ
กิน ครับ ถือว่าฝันดีอยู่ได้นะได้เนาะได้กินได้อยากเนาะ
อะไรเขาให้กินอย่างนี้มันก็ดีแล้วเขาเอามาให้กินนะ
อืม ครับ
ส้มโอด้วย
ครับ แต่ก่อนยายฝันอย่างงี้ยายถูกหวยไหม
ก็ฝันอย่างนี้มันก็ถูกแล้ว
อืมครับ
ก็นานๆเรากินแต่ฝันทีนะ
ครับ อืมแต่ก็เสี่ยงอัน761นี่เสี่ยงตั้งหลายวันเพิ่งจะฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
เพิ่งจะฝันเมื่อคืนก่อน
อืมเพิ่งจะฝันเมื่อคืนก่อน
ไม่ใช่เมื่อคืนหรอกเมื่อคืนก่อน
ครับเมื่อคืนก่อน
เร็วไปนั่น
อืม
เราจะมาว่านพูดจะมาว่านฝันให้กินส้มโอว่ะ
อืม ฝันตั้งแต่คืนที่อันแอดมินนี่ไปสุรินทร์เนาะ
เออนั่นแหละ
ครับ ทีนี้กลับมาคุณยายก็เล่าบอกกลับมาถึงบ้านคุณยายก็เล่าบอก
เออ แม่นอันนั่นแหละ
ครับ
ฝันคือนั่นแหละ
ที่นี่อันเลขยายฝันมาหาบเขาไปสีเนี่ยยายเอา544กับ94ดา
เออ 94
แก่คนแก่เนาะ
คนแก่ 544 ก็94
เออคนแก่ก็ 9 ยายก็เลยตีเป็น94ดา
94
อืมครับ แต่ว่าสองตัวก็ยังไม่ได้เนาะ
สองตัวมันไม่ได้เราก็เอาถ่ายมันไป
ครับ
ซักหาเอาไป
ครับก็ให้ FC กดรอกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ก่อนเนาะเผื่อได้ เผื่อคุณยายได้นี่เดี๋ยวทางแอดมินนี่จะลงคลิปให้ FC ทันทีเลยนะครับ
ถ้าได้ก็จะให้อยู่
ครับ
ยังไม่ได้ไม่รู้นะ
ครับถ้าได้ก็จะบอกเลยเนาะได้เนาะ
ถ้าได้ก็จะบอกอยู่ดอก
ครับ อืม
ที่สุขทำไงเนาะก็รู้ไงก็บอกไปอย่างนั้นเอง
ครับ ครับยายก็บอกตามที่ยายรู้มาเลยเนาะ
ก็ตามที่รู้มาเนาะ
ครับ คุณ
มันออกก็ออกมันไม่ออกที่ทำไง
ครับคุณยายก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าเลขจะออกตัวไหน
ถ้ารู้อย่างนั้นโอ๊ย เคยมาบอก
อืม
FC ไอ้
อืม
ซื้อเอาแต่เองขายหน้าขายไหน
<chuckles> ยายไกลนาไกลไร
<laughs>
อืมครับ
พูดเราฝันก็ตีหาเอาไป
ครับ แต่ว่าก็ยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายวันเนาะยายเนาะ
อีกหนึ่งหลายวันหรอก
ครับวันนี้วันที่27นะครับผม ก็เหลือเวลาอีก 3-4 วัน5วันนะครับผม
4 วัน
ก็เดี๋ยวจะมาตามคุณยายอีกเนาะเผื่อคุณยายได้สองตัว แล้วแต่ท่านจะบอกเนาะบางทีท่านก็บอกบางทีท่านก็ไม่บอกแล้วแต่นี่ของแกเนาะ
ก็นั่นแล้วยากอย่างนั้นเองบางทีก็รู้ท่านบอกก็รู้ท่านไม่บอกก็ไม่รู้
ครับ อืมอันนี้อัน ยายก็ไม่สามารถรู้ได้เนาะว่าท่านจะบอกหรือไม่บอกนะครับ
ไม่รู้แล้วอันนี้
ครับ
ท่านจะบอกก็ไม่บอก
ครับ
คอยดูอันนี้เอง
ครับ
คอยดูจะหมดเวลาแล้ว
ครับ รอดูจนถึงวันสุดท้ายวันเลขออกนั่นเนาะยายเนาะ
คอยดูจะวันสุดท้าย
ครับ
อยู่อีกตั้ง 3-4 วันหรอก
ครับ แต่ว่ายายนี่เอาเลข761มาเสี่ยงแล้วฝันดี
ฝันดีเห็นหรอฝันแหละได้กินส้มโอ
ครับ อืม
เลย
ครับ
ฝันอย่างนั้นเนาะ
ครับแล้ว
ก็เล่าตามความฝันไปจักก็กลมไม่กลมก็กี่รู้ว่าเยอะ
ครับ
แต่ว่าเลขพระธุดงค์นี่เพิ่นให้มาหางเดียวเนาะจ้ะ761แล้วก็791ค่ะ
ได้มาเท่านั้นแหละสอง
สองตัว
ครับ
ตัว
รออีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ให้ FC กดรอไว้นะคะ
ครับ แล้วก็ความฝันมี544กับ64 94ยายชอบตัวไหน
94
ครับ ระหว่าง544กับ94นี่ยายชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ชอบคนเฒ่าแล้ว94เลย
อืมยายชอบ94
ก็เลยหาม5 5 4 5
อืมครับ
5 ป5
ครับ
ไม่สี่ก็4 5 5 4 4 5แล้ว
มันตีได้สองอย่างเนาะยายเนาะ
มันสีได้สองอย่างนี่
ครับ
สีก็เชอก็ได้กระเชอก็เป็น0ก็005 5005
ครับ
สีได้หลายอย่าง
ครับ
เอาแต่สีเอาเองไป
ครับ แต่ว่า544กับ94ยายชอบ94มากกว่า
94ชอบมาก
อืมครับ ก็ เดี๋ยวมารอลุ้นเนาะอีกจัก2-3 วันเนาะ
เออ
เดี๋ยวอันทางแอดมินนี่จะมาหายายอีก
เออ
เผื่อยายได้เลข2ตัวมา
ลูกได้อีกก็จะได้บอกอีกถ้าไม่ได้ก็แล้วไป
ครับ ครับ
เออ
แต่ว่ายายก็อยู่กับลูกกับหลานลูกหลานก็ดูแลดีอยู่หรอกเนาะยายเนาะ
เออลูกหลานดูแลดีอยู่
ครับ ครับก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเนาะยายเนาะ
เออ
นะครับ
บากไอ้ดอก
ครับแต่ว่า
นั่งกินนอนกิน
ครับ
<laughs>
แต่ยายก็กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเนาะอายุเยอะแล้ว
อายุมากแล้วอายุตั้ง90กว่าแล้ว
ครับ ครับ
96 90ก็6 เดือน
90ก็6 เดือน
เออ
โอ้ตะกี้ก็3ตัวตรงเลยได้ยาย
เออ
90ก็6 เดือน
เออ
906โอ้ยเสียดายเนาะ
เออ เออ
เกือบได้3ตัว อายุ
906
ครับอายุยายนี่ออกบ่อยเนาะ
เออ
อายุยายนี่ออกบ่อยบ่อย
ก็90ก็6 เดือน
ครับ ก็สมมติถ้าเกิดอาจารย์ท่านบอกมายายก็ค่อยบอกแอดมินเด้อเดี๋ยวแอดมินจะมาถ่ายให้ FC
เออจะบอกดอก
ครับ ครับ
ได้มาได้วันไหนจะบอกวันนั้นแหละ
ครับยายไม่กักดอกเนาะ
ไม่กักหรอกไม่กักขังเอาไว้ดอก
ครับ
บอก ถ้ารู้ก็บอก
ครับ
ละเดี๋ยวนั้นแหละ
ครับ
เออ
ครับก็ขอขอบคุณคุณยายสายนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับวันนี้ก็มีเลขเพิ่มเติมมานะครับผมเป็นเลขความฝันของคุณยายสายนะครับผม เลขปู่ธุดงค์เนี่ยคุณยายสายเอาไปเสี่ยงมาแล้วไปนอนทับมาแล้วนะครับผมฝันดีดีนะครับผมอันตัว761เนี่ยครับฝันว่าได้กินส้มโอนะครับผมส้มโอนี่เนื้อกุ้งเนื้อส้มโอนี่เป็นสีแดงเลยนะครับผมเนาะโบราณก็ว่าจะมีเรื่องดีนะครับคุณยายก็ว่าน่าจะมีเรื่องดีเนาะงวดนี้งวดประจำวันที่1มิถุนายนเนี่ย2567นะครับผมเนาะ FC ก็อย่าพลาดนะครับผมสำหรับแนวทางของความฝันเนาะก็เอาเป็นตัวกันไว้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เลขพระธุดงค์2ตัวนะ FC ก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวแอดมินเนี่ยคุณยายได้มาเมื่อไรแอดมินจะมาตามให้ FC อีกทีนะครับผม ไปเดี๋ยวพาไปดูตัวเลขนะครับผมของคุณยายสายเนาะ นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายสายนะครับผมทั้งเลขพระธุดงค์แล้วก็เลขความฝันเนาะนะครับมีเลขเพิ่มเติมมาล่าสุดนะครับผม9464นะครับผมเป็นเลขความฝันของคุณยายเนาะนะครับคุณยายก็ตีมาจากหาบข้าวเนาะ คุณยายเนี่ยเอา761ไปเสี่ยงนะครับผมฝันว่าได้กินส้มโอนะครับ เป็น761 791เลขพระธุดงค์ยังมีตัวเดิมเนาะ แล้วก็2ตัวเนี่ยให้ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรอนะครับผมเดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่ แอดมินเนี่ยจะมาไลฟ์สดให้ FC ทันทีนะครับผมเนาะไม่มีกั๊กนะครับผมจะบอกหมดทุกตัวนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ